เปิดตัวแล้วที่จีน Nokia C ยี่สิบ Plus รันบนระบบ Android Go ให้จอ หกจุดห้า นิ้ว พร้อมแบตเตอรี่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ เปิดตัวแล้วที่จีน Nokia C ยี่สิบ Plus รันบนระบบ Android Go ให้จอ หกจุดห้า นิ้ว พร้อมแบตเตอรี่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง เอฟ เอ็ม ดี Global ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Nokia C ยี่สิบ Plus ที่เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นต่อยอดจากตัวพื้นฐานที่เปิดตัวมาตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น Nokia C ยี่สิบ Plus ใช้ระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด Go Edition พร้อมใช้ชิปเซ็ต Unisoc เอส สี่ เก้า แปด หก สาม เอ ให้แรมมาที่ สาม กิก ส่วนรอมให้ไปที่ สามสิบสอง กิก รองรับหน่วยความจำเสริมแบบ micro SD card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก สมาร์ทโฟน Nokia C ยี่สิบ Plus มีบอดี้ที่เป็นโพลีคาร์บอเนต มีการออกแบบในดีไซน์ ทรี ดี ที่เคลมว่าจะช่วยให้เครื่องมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี เอช ดี Plus ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว พร้อมติ่งทรงหยดน้ำที่หน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้า ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สอง ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ มีระบบปลดล็อกใบหน้า มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้เด็กครับ มีทั้งหมด สอง สีคือ สีดำกับสีเงินครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จ สิบ วัตต์ผ่านพอร์ตไมโคร ยู เอส บี สมาร์ทโฟน Nokia C ยี่สิบ Plus มีราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาท และจะเริ่มวางจำหน่ายที่จีนตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนนี้เป็นต้นไปครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ